สุดอึ้งจิมินวง BTS สร้างสถิติใหม่บนอินสตาแกรม สวัสดีชาวอาร์มี่ทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดจะพามาส่องหนุ่มจิมินวง BTS ศิลปินชื่อดังแห่งเกาหลีใต้ ปัจจุบันนี้หนุ่มวง BTS นั้นถือว่าสามารถสร้างสถิติไปได้ในหลาย ๆ รายการ ไม่ว่าจะเป็นรายการเพลงชาร์ตเพลงต่างๆ ทางยอดขายอัลบั้ม และสามารถเข้าชิงรางวัลในเวทีใหญ่ ๆ มากมาย งานพรีเซนเตอร์ในเกาหลีใต้ และนอกเกาหลีใต้ก็ค่าตัวสูงซะจริง ๆ ยังรวมไปถึงผลงานโซโล่เดี่ยวของแต่ละคนที่ปล่อยออกมาอีกด้วย ก็สร้างสถิติกันรัวๆ พวกเขายังติดอันดับชาร์ตบิลบอร์ด 100 บิลบอร์ด 200 พวกเขายังขายอัลบั้ม Map of the Soul 7 ได้ถึง 422,000 หน่วยในสัปดาห์แรก ตามที่ทางต้นสังกัดได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่า BTS จะคัมแบ็กในเดือนพฤษภาคมนี้ ในทีเซอร์กลุ่มแรกนะคะมีทีเซอร์ video และรูปภาพ BTS ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ ไปทั่วโลก ตามที่ประกาศไว้ BTS จะเป็นเพลงภาษาอังกฤษตัวที่ 2 ที่กำลังจะมาถึงนะคะนับตั้งแต่เพลง Dynamite ที่โด่งดังและสามารถสร้างสถิติในวงการเคป๊อป ในวันนี้เลยค่ะเชื่อว่าทุกคนได้ดูเพลงใหม่ของน้องวง BTS กันแล้ว อย่าง Butter นะคะเป็นเพลงภาษาอังกฤษกลิ่นอายสุดวินเทจนะคะมีจังหวะเต้นที่สนุกสนาน แค่ทีเซอร์ video เพียง 24 วินะคะยอดวิวก็ปังมากฟาดมาก ในเวลา 14:23 น.นะคะตามเวลาประเทศไทยของเรา ยอดวิวเพลง Butter แตะอยู่ที่ 34,200,000 กว่าวิวด้วยกัน มาดูกันว่าใน 24 ชั่วโมงนะคะก็คือ1วัน Butter จะปังมากฟาดมากขนาดไหนด้วยลุคของหนุ่มจิมินเองนะคะในเพลง Butter กับผมสีรุ้งหลากหลายสี มีทั้งสีชมพู สีฟ้า สีม่วง สีขาวและสีส้มทองเรียกได้ว่าหลากสีซะจริงๆค่ะ ด้วยเหตุนี้ผมสีรุ้งของจิมินเป็นเหตุซะแล้วสำหรับการคัมแบ็กของ BTS มียอดไลค์ทะลุ 1 ล้านครั้งนะคะในเวลาไม่ถึง 20 นาทีนะคะด้วยโพสต์ของหนุ่มจิมินนะคะเป็นเวลาที่เร็วที่สุดและประสบความสำเร็จบนแพลตฟอร์มนอกจากนี้โพสต์ยังมียอดกดไลค์ถึง 2 ล้านไลค์ภายในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงกับอีก 40 นาที ในวันที่ 20 พฤษภาคมค่ะยอดกดไลค์รูปนี้แตะอยู่ที่ 5,800,000 กว่าไลค์นอกจากการทำลายสถิติทีเซอร์ภาพที่ 2 นะคะของจิมินสำหรับ Butter นะคะยอดกดไลค์บนอินสตาแกรมมากกว่า 1 ล้านครั้งในเวลา 32 นาที ในวันที่ 20 พฤษภาคมยอดกดไลค์รูปนี้แตะอยู่ที่ 5 กว่าล้านไลค์ด้วยกัน ในวันที่ 17 พฤษภาคมค่ะจิมินได้ทำลายสถิติอีกครั้งกับ photobook นะคะ Map of the Soul 1ที่มียอดวิวทะลุถึง 7 ล้านครั้ง และเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะจิมินได้สร้างประวัติศาสตร์บนแพลตฟอร์ม Instagram นะคะโดยแฮชแท็กของเขานะคะที่มีชื่อว่า #จิมินที่มียอดติดแฮชแท็กทะลุถึง 60 กว่าล้านแฮชแท็กโดยทำลายสถิติของตัวเองนะคะได้กลายเป็นไอดอลส่วนใหญ่ที่เป็นแฮชแท็กเวิน ในส่วนของเรื่องนี้ค่ะกับภาพทีเซอร์เพลง Butter ที่หนุ่มจีมินนะคะได้สวมสร้อยคอเส้นใหญ่จากแบรนด์สุดหรูของอังกฤษ Alexander McQueen ซึ่งมีราคา 890 ดอลลาร์ ก็คือ 1 ล้านวอนเกาหลีใต้ หลังจากที่ปล่อยภาพเซตนี้ออกมานะคะไม่นานสร้อยคอแบรนด์นี้ก็ขายหมดไปทั่วโลกนั่นเองแฟนๆต้องยอมเขาจริงๆค่ะสำหรับหนุ่มปาร์คจิมินหนุ่มหล่อเท้าไฟคนนี้ ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ